ผมท่านผู้ชมมื้อนี้มาติดตามตัวเลขกับบ่าวเป๋เนาะครับผมเนาะเป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่น
งวดที่แล้วเสียดาย
ฝันเกี่ยวกับองค์ปู่
คิดบ่ฮอดว่า
พญานาคครับผม
เขามาเฮือน
แต่งวดที่ผ่านมา
มีผีเขามาพอ
บ่แม่นพญานาคครับผม
พอ พอ
เป็นตัวเงินตัวทองแล่นเข้ามาโอ้ยเสียดายคักคันแม่นมาถ่ายอยู่นี่ถือคักครับผมเบิ่งติล่ะเพิ่นว่าแล่นลอดเข้าไปในใต้ท้องรถนี่ล่ะครับผมสองหาเนาะซื้อกลับไปกลับมาถือตรงๆจังๆเลย
ครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่า ฝันก่อนสิแจ้ง เป็นคนโบราณนุ่งแต่ผ้าสโลงครับผม นุ่งแต่ผ้าสโลงตัวเดียวบ่ใส่เสื้อมาหาบ่าวเป๋กระซิบใส่หูข้างๆเพิ่นว่า ให้โตมีโชคมีลาภเด้อบักหลาเฮาก็ได้ตนโตว่าซั่นอยากให้โตมีเงินมีคำไปโรงบอกโรงบาลเนาะบอกเลขจ๋าๆเลยหางเดียวสามโตจ๋าๆครับผม แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่น้องไปฟังจากปากบ่าวเป๋เนาะครับผมเนาะไปครับบ่ลายายห่างไปฟังชัดๆจากปากบ่าวเป๋ได้พร้อมๆกัน แต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับเบาเป๋ครับสวัสดีคร
บบ่าวเป๋สวัสดีครับ
ค่ะบ่าวเปสวัสดีค่ะ
ับ
โอ้ยเสียดายทะเบียนรถครับผม
เนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นเพิ่นบอกว่ามันแล่นหายเข้าใต้ทะเบียนรถใต้ท้องรถก็บ่ว่า
มันก็เลียนไปหั่นแหล้ว มันก็เลียน
เนาะเพราะว่า
ไปท่า
ครับ
เมื่อนั้นเพิ่นไปถ่ายอยู่บ้านเอื้อยบ้านพี่สาวเพิ่นครับอยู่โพดว่ามันบ่ได้
เออ ครับ
ครับ
ถ่ายอยู่กับบ้านเพิ่นนะสั่นก็ถ่ายอยู่บ้านเพิ่นของเสียทะเบียนรถ
ครับ ครับ
เนาะ
จ้าๆเลยสองห้าสองห้าโอ้
ครับ
ครับ
ยเป๊ะเลยเป็นเน้นแต่บ้านอีกทีเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
เออ
เอาครับผมเอามาให้ครับผม
บ้านเลขที่ก็สองสี่
สองสี่บ้านเลขที่งวดที่ผ่านมาครับ
เออ ครับ
ค่ะ
ผิดแต้มหนึงเนาะ
มางวดนี้ครับ
ครับ
เอางวดนี้ครับผมบ่าวเป๋งวดนี้ฝันว่าจังไดแหน่เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับผม
งวดนี้บ่ได้ฝันมาแปลเป็นความเลยเด้ฝันว่าอัน อันมีคนมากระซิบ
ครับ
ตอนก่อนสิแจ้งนะ
โอ
ฝันหลายมื้อแล้วเด้
้
เขามากระซิบบอกเลย
แม่นจักในลาวสี่มื้อห้ามื้อนี่ล่ะ
อืม
พอดีกลับมาจากหาหมอ พอดีเป็นหอบแม่หน่อยหนึ่ง
ครับ
บัดนี้กินยาแล้วก็นอน สะลึมสะลือ
ครับผม
บัดนี้ก่อนสิแจ้งว่าสิตื่นโอ้ยคือสะลึมสะลือมีคนมากระซิบข้างหู
ผู้ผู้หญิงหรือผู้ชายหรือผู้เฒ่าผู้หนุ่ม
อืม
เป็นผู้วัยกลางคน
โอ้
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าครับ
ครับใส่ผ้าสลงมาดอก
ครับผม
เป็นผู้ชาย
แสดงว่าผู้ชาย
แม่น
ครับ
แม่น
ใส่ผ้าสลงมาแต่ว่าบ่ได้ใส่อันเสื้อ
โอ้ป๋า
ครับ
อืมค่ะโต
โตมาเลย คือคนคือคนเก่าคนโบราณเฮานี่บ่
แม่นครับใส่ผ้าสลงมาเพิ่นว่า
อื ม
อืม
ครับผม
หำๆเพิ่นว่าว่าจั่งใดอ้ายว่าอายุสูสีกันนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นแฮ่งสิเป็นคนอายุหลายแหน่แต่บ่เฒ่านะ
อืม
เพิ่นก็ว่าอ้ายมีแนวสิบอกว่านะเพิ่นมาซิบข้างหูนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าหำถ้าโตมีบุญเด้องวดนี้ลองซื้อเบิ่งสามเจ็ดหนึ่งเด้อเพิ่นว่า
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
แม่นครับ
สามเจ็ดหนึ่งครับ
อืม
ครับ
กระซิบใส่หูเลย
แม่นครับ
อืม
สามเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เพิ่นบอกตัวเดียวเดะเพิ่นบ่ได้บอกหลายเดะ
ครับ
ครับ บอกแค่นั้นน่ะ เพิ่นก็ว่า ไปบัดนี้เราสิไปแล้วเดะเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้เจ้าของก็เลยรู้เมื่อขึ้นฮึผู้ใดน้อมาบอกคือเป็นคนโบราณนี่บ่เคยเห็นหน้าหรือว่าพี่น้อง หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรบ่เพิ่นอยากสิมาช่วย
ครับ
นะก็เลยว่า เอ๊ลองเชื่อเพิ่นเบิ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
แม่นครับเพิ่นบอกตัวเดียวเนี่ยครับ
ครับ
บอกตัวเดียว
แม่น
เพิ่นมาเพิ่นมาหลายเทื่อบ่หรือมาครั้งเดียวเลย
กำลังเคยเห็นเดะผู้
โอ้
อื
นี้
ครับผม
ม
เพิ่งเคยเห็น
แม่น
เพิ่งเคยเห็น
แต่กี้ก็สิเห็นผู้เฒ่าแหน่ผู้หญิงแหน่มันเห็นบ่คิ้วมันเสียดไปเสียดมา
ครับ
เออ มาเสียดเสียด
ครับ
แต่ตัวนี้เป็นเพิ่นนี่ เอ๊บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลย
มาบอกเป็นตัวเลย
แม่นกระซิบเดะบ่ได้เขียนให้
อืมกระซิบ
มากระซิบใส่หู
แม่นนอนอยู่เอ้ยหำๆเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า
ครับผม
ครับก็เท่านั้นที่มันมีเท่านั้นบัดนี้รู้เมื่อขึ้นก็เลยมานั่งทบทวน
อืม
ก็เลยไปใส่บาตรแหน่อยู่ยามมื้อเช้าใส่บาตรเอ๊พระครูบามาพอดียามมื้อเช้าหกโมงก็เลยเอาขนมไปใส่บาตร
ครับ ครับ
บัดนี้ก็เลยว่า เอ๊สาธุเด้อถ้าแม่นบุญยังมีอยู่เพิ่นสิมาช่วยก็ให้ถูกแล้วก็พี่น้องแฟนคลับร่ำรวยไปนำกัน
ครับผม
ครับโอ้ยสาธุสาธุ
เนาะ ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อครับ
ครับ
ครับครับก็เอาพอประมาณเนาะบ่แม่น
ครับผม
แต่ว่าคนคนที่มาบอกเรานี่บ่แม่นคนที่เรารู้จักแม่นบ่บ่ได้คุ้นหน้าคุ้นตากัน
ว่า บ่เคยเห็นเลย แต่ว่าเป็น เป็นคือคนสมัยน้อยๆที่ผม ไปอยู่บ้านตาบ้านยายนะสิเป็น เป็นคนแบบ สมัยแต่กี้คน คนโบราณเพิ่นหว่างสามสิบสี่สิบปีก่อนเพิ่นสิอยู่เรือนอยู่ซานเพิ่นสิบ่ใส่เสื้อเนาะเพิ่นสิใส่แต่ผ้าสรงเนาะ
ครับ
อื
ผ้าโสร่งครับ
เออ ออกทางนอกทางไกลก่อนไปบุญไปงานเพิ่นก็จั่งค่อยสิอันนี้
ม อื
ครับ
เออนั่นล่ะเป็นคนประมาณแบบในวัยนั้นนะ
ม
ครับๆอืม
ครับ ในช่วงนั้นล่ะ
อืม
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางแม่นซั้นเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ คนโบราณ
คนโบราณเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเคยปกปักรักษาอยู่นี่
เออ
แต่ว่าอาจจะมีโชคมีดวงก็ได้งวดนี้เนาะเพิ่นถึงออกมาหาเนาะ
ครับผม
ครับ
อืม ลองเบิ่ง
ก็นั่นล่ะ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อเอาพอประมาณ
ครับ อุ๊ยขอบคุณหลาย ๆ ครับบ่าวเป๋
ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนเนาะ
ครับ สาธุสาธุสาธุครับ
ครับโอ้ยสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
อ้าว สองตัวบ่มีได้สามตัวไปเลยครับรางวัลที่หนึ่ง
เอาสามตัวไปไขว้กันเลย
ครับผม ครับ
ค่ะ
สามตัวตรงก็คือสามเจ็ดหนึ่งครับผม แต่ว่าท่านใดอยากตัดเลนเอาก็บ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะ
ครับ
งวดที่ผ่านมานี่ก็คันแม่นมาถ่ายอยู่บ้านหลังนี้ เข้าแน่นอนเลขเพราะว่าทะเบียนรถเพิ่นสองห้าครับผม
แม่น ครับ
เข้าแน่นอนว่าสองสี่สองห้าก็จะบอกแค่สองตัวเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ ครับผม
มันมีแค่สองสี่สองห้าจะเฉียดกัน
ครับ
กลับไปก็ถูกแล้วงวดนี้เพิ่นว่าจังไดก็มั่นใจเป็นคนโบราณล่ะครับผมถึงว่าจะเป็นคนคล้ายๆอายุบ่หลายก็จริงอยู่แต่ว่าก็ในลักษณะในการแต่งตัวจังซี่นี่ส่วนมากก็เป็นคนโบราณล่ะครับใส่ผ้าสโลงอยู่กับบ้านกับเรือนเฮาจะบ่ค่อยใส่เสื้อมันเป็นมันแม่นอีหลีครับคนแต่สมัยก่อนเพิ่นจะเป็นลักษณะนั้นคือคนคุมื้อนี่เขาเจ้าบ่ค่อยมีแล้วเนาะ
ครับ
ก็ต้องใส่ผ้าใส่แพรกันคุมื้อนี่
ครับผม
ครับมาบอกจ้าๆเลยเลขหางเดียวตัวเดียวครับผมสามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งไผชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมหามีโชคมีดวงกับบ่าวเป๋เนาะครับผมเนาะหาเจ้าที่เจ้าทางว่าเออเป็นตาดีโตนแท้เจ็บเป็นไปหาหมดหาหมอเบิ่งก่อนนะเอาโชคใหญ่ไปให้ก็นั่น ห้า เอฟ ซี ถือนำกับพ่อใดมีเงินมีคำซอยไปโรงบอกโรงพยาบาลเนาะครับผมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมสามตัวตรงๆเลยสามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งท่านได้ซื้อไว้ให้ถือตรงๆเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี้พอเที่ยงกับบ่มีหยังละครับผมกับมีแต่คำอวยพรครับผมให้พี่ให้น้องถูกหวยเลยเบอร์ร่ำรวยเงินทองกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันพอเที่ยงมีของดีมาให้พี่ให้น้องครับผมเป็นของซอยขาซอยขายสีผึ้งน้องช้างท่านใดเอาไปซอยขาซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับบ่าวเป๋ขอบคุณหลายครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดโตไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญเอ่อว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเออเขาเองของเขาที่ตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เจียกว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน
อืม
นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรษัททิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทรงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ขี้หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา